สวัสดีค่ะ Quick Review วันนี้เราจะมานำเสนอไฟ LED Yongnuo YN 600 L2 Pro LED Video Light กันนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ด้านในกันก่อนนะคะ อุปกรณ์ด้านในจะประกอบไปด้วยคู่มือ ไฟ LED ด้านในกล่องจะพบกับรีโมท ขาจับ hot shoe ขาต่อ light stand สกรูล็อกกับตัวเพจตรงนี้นะคะ และในกล่องก็จะมีเจลสีให้ที่เป็นสีชา เจลสีขุ่นนะคะ เจ้าไฟ LED Yongnuo ตัวนี้ด้านหน้านะคะ จะมี barn door ให้ 4 ด้านจะเป็นแบบสะท้อนแสง และมีไฟ LED ทั้งหมด 600 ดวง ซึ่งจะให้แสงสีขาว 5,500 เคลวิน และให้แสงสีส้ม 3,600 เคลวิน อย่างละ 300 ดวง ด้านหลังนะคะก็จะพบกับแผงควบคุมปุ่มเปิดปิด เจ้าตัวไฟ LED ตัวนี้นะคะ จะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ Sony F750 770 และ 970 นะคะ ใช้ทั้งหมด 2 ก้อน หากเราใส่ที่ช่อง A ด้านเดียวก็จะให้แสงสีขาว หากเราใส่ช่อง B ก้อนเดียวจะให้แสงสีส้ม ถ้าเราใส่ทั้งสองก้อนก็จะสามารถคอสรวมกันทั้งหมด 600 ดวงได้ ถ้าหากใส่ด้านใดด้านหนึ่งจะออกฝั่งละ 300 ดวงนั่นเอง ตัวไฟ LED ตัวนี้รองรับการต่อ AC adapter หรือต่อไฟตรงจากตัวบ้านนั่นเอง วันนี้นะคะเราจะมาทดลองตั้งค่าการใช้งานกัน ก็คือเราจะใช้เป็นแบตเตอรี่ F750 นะคะ เดี๋ยวเราใส่ที่ช่อง B ปุ่มเปิดเครื่องก็คือด้านนี้ ช่องนี้นะคะจะเป็นคอร์สกับไฟ ถ้าไฟขึ้นก็จะเป็นไฟ เวลาที่เราปรับระดับไฟนะคะ ก็จะขึ้นทีละ 1 2 แต่ถ้าเราปรับเป็นคอร์สนะคะ จะขึ้นทีละ 10 กำลังไฟจะขึ้นทีละ 10นะคะ ถ้าเราใส่แบตเตอรี่ที่ช่อง B ช่องเดียวนะคะ แสงจะให้เป็นสีส้มตามภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่ เมื่อเราเช็คมาที่ช่องแบตช่อง A เราไม่ได้ใส่ก็จะไม่ขึ้นพลังงานแบต เราใส่แบตที่ช่อง B เราก็กดมาที่ช่อง B ก็จะขึ้นพลังงานแบต ก็คือ P ย่อมาจาก power นะคะ ลำดับก็คือ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 90% ตัวนี้ก็จะบอกนะคะว่าใช้แสงสีขาวหรือแสงสีส้ม สามารถกดสลับได้ และนอกจากการควบคุมการทำงานผ่านตัว control ด้านหลังแล้ว ยังสามารถควบคุมการทำงานผ่านรีโมทคอนโทรล และนอกจากนี้นะคะ เจ้าตัวไฟ LED YN 600 ตัวนี้นะคะ ยังสามารถควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วยสำหรับกลุ่มลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ